สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการใช้สีชอล์กนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปตามรับชมกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการระบายสีชอล์กกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการที่เรา test สีด้านข้างก่อนนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าสีที่เราจะระบายนั้นไปในทิศทางเดียวกัน ไปในโทนเดียวกันหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มจากการระบายสีชั้นแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้สีเข้มก่อนนะครับ เพราะว่าสีชอล์กเนี่ยจะมีความทึบแสงนะครับ การระบายสีนะครับจะต้องเริ่มจากสีเข้มก่อน แล้วก็ไล่ไปสีกลางนะครับ แล้วก็สีอ่อนนะครับ ซึ่งสีกลางเนี่ยเราอาจจะมีสีกลาง 1 กลาง 2 กลาง 3 ก็ได้ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ยิ่งเราระบายสีที่มีจำนวนสีมากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ภาพของเรามีความละเอียดสวยงามมากขึ้นนะครับ โดยสีชั้นแรกนะครับ เราอาจจะระบายสีเข้มในช่วงที่สีมันจะ ขึ้นไปอีกสีชั้นที่2นะครับ แล้วก็ระบายโดยการผ่อนมืออ่อนๆนะครับ เพื่อที่จะ ผสมสีให้มันเข้ากันนะครับ ซึ่งสีชอล์กเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่สามารถกลมกลืนกับสีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับ โดยการระบายสีเราจะต้องระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อาจจะระบายขึ้นลงหรือระบายเป็นวงกลมหรือระบายไปในทิศทางไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะเกลี่ยสีให้มันผสมกันได้ มันก็จะ มีเนื้อที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ สีเขียวเราจะเห็นว่าสีชั้นแรกอาจจะยังไม่ค่อยผสมกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้าเราเพิ่มความละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงในการเกลี่ยสีผ่อนมือเบาๆ ก็จะทำให้สีมันผสมกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการ test สีแล้วก็ไป test ด้านข้างนะครับ ว่าสีที่เราเลือกมาเนี่ยมันสามารถไปในทางเดียวกันได้ไหมนะครับ เพราะว่าการระบายสีชอล์กเนี่ยก็จะถ้าเกิดความผิดพลาดแล้วก็จะแก้ยากนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่เราระบายเนี่ยถ้ามันเกิด ละอองฝุ่นของสีเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะเอาทิชชู่มาเช็ดออกได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สามารถที่จะเช็ดออกก่อนที่จะระบายสีชั้นต่อไปนั่นเองนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ฝึกระบายสีในแต่ละชั้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกระบายของจริงกันเลยนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ จะเป็นภาพของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มจากการระบายสีเข้มก่อนนะครับ เหมือนที่เราฝึกกันนะครับ โดยหลักพื้นฐานเลยจำไว้เสมอเลยว่าสี oil หรือว่าสีชอล์กเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการระบายสีเข้มก่อน แล้วก็ไปสีกลาง แล้วก็ไปสีอ่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับว่าสีชอล์กเนี่ยมีความทึบแสงมากนะครับ ดังนั้นการระบายสีให้มันกลมกลืนกัน เราจะต้องเริ่มจากสีชั้นที่ 1 ก็คือสีเข้มก่อนนะครับ ตามด้วยสีชั้นที่ 2 ซึ่งอาจจะเป็นสีกลางหรือสีอ่อนนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากเราอาจจะระบายเริ่มตั้งแต่ 3 สี นะครับ4สีหรือ 5 สีก็ได้หมดเลย แล้วแต่สีชอล์กที่เราซื้อมานะครับว่ามันมีกี่เฉดสีนะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มจากการระบายนะครับ อย่างส่วนที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เริ่มจากสีเข้มก่อน แล้วก็ไล่สีกลางแล้วก็สีอ่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะต้องดูทิศทางของแสงด้วยนะครับ ว่าแสงมันเข้ามาทางไหนนะครับ ถ้าแสงเข้ามาด้านซ้าย ด้านขวามันก็จะต้องเข้มใช่ไหมครับ ฉะนั้นเวลาที่เราระบายเราก็จะต้องเริ่มจากสีเข้มก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปด้วยสีกลางแล้วก็สีอ่อน ซึ่งสีอ่อนเนี่ยเราจะสามารถใช้ โทนสีที่มันอ่อนลงในโทนเดียวกัน หรือว่าเป็นโทนสีที่มันคอนทราสต์กันนะครับก็ได้ โดยที่อาจจะเป็นในเรื่องของแสงที่มันมากระทบกับวัตถุนะครับ ก็คือภาพที่เรา วาดนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพมันดูมีมิติสวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในระหว่างการระบายนะครับ ในสีแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการผสมสีโดยการเกลี่ยสีในแต่ละชั้นให้มันเข้ากันนะครับ โดยการที่ ได้บอกเทคนิคไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าก็คือก่อนที่จะขึ้นสีชั้นที่2เนี่ยให้เราผ่อนมือเบาๆ เพื่อที่จะให้สีมันจางไม่เข้มมาก เพื่อที่จะไปรองรับกับสีชั้นที่2 เพื่อให้สีมันสามารถผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับ ในระหว่างนี้อาจจะมี ฝุ่นผงที่มันเป็นเกิดจากสีเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาแปรงปัดหรือว่าเอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอเอามือไปทับเนี่ยมันจะทำให้สีเลอะได้นะครับ ในระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะเช็ดไปด้วย แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตรงสีชอล์กของเรานะครับ ตรงที่หัวสีชอล์กเนี่ยมันเปื้อนสีอื่น แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะครับ หรือว่าผ้าเนี่ยนะครับ มาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอไประบายสีเนี่ยมันจะเกิดการผสมกัน และทำให้สีเนี่ยมันหมองมันสีมันไม่สดนะครับ อันนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ในระหว่างการระบายเราอาจสามารถที่จะถึงแม้ว่าเราจะระบายสีไปก่อนอาจจะเป็นสีกลางหรือสีอะไรไปก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสีเข้มหรือสีดำเนี่ยมาแทรกตรงส่วนที่มันเป็นเงาหรือว่าส่วนที่มันเป็นความเข้มที่เราต้องการเพิ่มน้ำหนักของสีเข้าไปได้นะครับ ครับการระบายรูปสไปเดอร์แมนก็เหมือนกับการระบายรูปคนหรือว่าภาพหุ่นนิ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องดูในส่วนที่เป็นเงาของภาพนะครับว่า วัตถุเนี้ยมีรอยยับของเสื้อผ้าไหม มีเงาเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง เราก็เริ่มจากการใช้สีเข้มเนี่ยนะครับ ไปทำเงาหรือว่าไปทำรอยยับตรงนั้นก่อน แล้วก็ไล่สีกลางแล้วก็สีอ่อนออกมานะครับ ซึ่งตรงสีอ่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำสีขาวหรือว่าสีที่มันอ่อนสุดๆเนี่ยนะครับ มาแทรกได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เทคนิคในการขูดสีอีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนเทคนิคในการ ใช้สีชอล์กเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้โดยหลักพื้นฐานที่เราสอนก็คือในเรื่องของการไล่สีจากสีเข้มสีกลางสีอ่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำตามได้หมดเลยนะครับ โดยอาจจะเริ่มต้นจากการระบายสิ่งง่ายๆก่อน เช่น ระบายผลไม้นะครับ ระบายรูปสัตว์ หรือระบายภาพวิวหรือภาพอะไรที่เราชอบนะครับ ขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เราก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างสีดำเนี่ยจะแนะนำว่าให้เราระบายทีหลังสุดเลยนะครับ ในการระบายสีชอล์กเนี่ยเพราะว่าสีดำมันจะเลอะง่าย มันจะเปื้อนง่าย ถ้าเราระบายภาพใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราเผลอเอามือเนี่ยไปวางทับ ซึ่งมือเราอาจจะเลอะสีดำและก็ไปเปื้อนกับพื้นที่ส่วนอื่นของกระดาษทำให้กระดาษของเราเนี่ยสกปรกได้ และเวลาที่เราจะระบายสีอื่น มันก็จะทำให้ภาพของเราไม่สดใสนะครับ แล้วก็ภาพนั้นอาจจะดูหมองไปเลยนะครับ ในการระบายสีชอล์กนะครับ เราก็ต้องพึงระวังว่าเราจะต้องระบายให้เต็มพื้นที่ไม่ออกนอกเส้นแล้วก็ไม่เหลือพื้นที่สีขาวนะครับ เว้นแต่ว่าเรามีเจตนาจะให้มันเกิดสีขาวนะครับ ซึ่งต่อมานะครับเราจะมาดูเทคนิคในการระบายสี background นะครับหรือพื้นหลังนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจากการไล่สีเข้มมาก่อนเหมือนกันนะครับ ก็จะไล่จากสีเข้ม สีกลางและก็สีอ่อนนะครับ ซึ่งจากในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมีการเล่นสีที่มัน contrast กันก็คือเริ่มจากสีที่มันตรงข้ามกันจากโทนเย็นมาโทนร้อน แล้วก็ให้มันดูอ่อนดู soft ลงได้ด้วยสีเนื้อแล้วก็เอาสีเหลืองมาแทรกนะครับ อันนี้มันจะทำให้ภาพดูมีความละมุนมากขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับว่ามันมีการเปล่งแสงออกมาจากตัวของสไปเดอร์แมนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะทำ ซ่อนเทคนิคอาจจะมีการทำให้มันคล้ายๆกับเปลวเพลิง หรือว่าเป็นรังสีอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไล่สีในแต่ละชั้นเนี่ยให้มันผสมผสานกันนะครับ เพิ่มความละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึง ซึ่งการระบายสีส่วนนี้นะครับ การที่เราผสมสีให้มันเข้ากันแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ เราจะต้องเพิ่มความละเอียดให้สีมันเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยจะต้องอาศัยความใจเย็นและก็ทักษะในการระบายสีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ครับต่อไปเราจะมา ใช้ดินสอ EE ในการตัดเส้นนะครับ ซึ่งการระบายสีชอล์กเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ดินสอ EE ในการตัดเส้นเสมอไปนะครับ แต่บางภาพที่มันเป็นภาพลายเส้นที่จะต้องมีลวดลายหรือว่ามี รายละเอียดที่เราจำเป็นจะต้องใช้ดินสอ EE ในการตัดเส้นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ดินสอ EE เนี่ยนะครับมาเพิ่มความละเอียดให้กับภาพของเรา เพิ่มความคมชัดของเส้นนะครับ โดยอย่าง Spider-Man เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เขามีลวดลายที่เป็นคล้ายๆแยแมงมุมที่อยู่บนตัวชุดของเขานะครับแล้วก็สามารถใช้ดินสอ EE เนี่ยมาทำเป็นเส้นนะครับ โดยอาจจะเพิ่มเงาในส่วนต่างๆ ให้มันมีความชัดมากขึ้น ให้ภาพมันดูมีความคมชัดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยการใช้เทคนิคดินสอ EE เนี่ยบางคนที่ยังไม่ชำนาญนะครับ อาจจะพลาดโดยการที่ทำให้เกิดหลายเส้นมากกว่า 1 เส้น ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ภาพดูไม่สวยงามได้ หรือว่าทำให้มือเนี่ยลากไม่ตรงจากเส้นเดิม ซึ่งก็อาจจะทำให้ภาพดูบิดเบี้ยวหรือไม่สวยงามได้เช่นกัน ฉะนั้นการใช้ดินสอ EE เนี่ยจะต้องมีการฝึกฝนในเรื่องของการตัดเส้น แล้วก็ในเรื่องของการทำให้มันตรงกับเส้นเดิม หรือเพิ่มความละเอียดให้กับจุดต่างๆ ให้มันมีความละเอียดแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับภาพสไปเดอร์แมนด้วยเทคนิคสีชอล์กนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยจากการระบายสีเข้มสีกลางแล้วก็สีอ่อน แล้วก็ไล่สีผสมสีในแต่ละชั้นให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ภาพที่สวยงามนะครับ ถ้าอยากให้ภาพมันมีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความละเอียดในการระบายสี แล้วก็เกลี่ยสีแต่ละชั้นให้เข้ากันนั่นเองครับ สำหรับใครอยากได้เทคนิคในการระบายสีอะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ